ชวิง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 ชาร์จครับผมโป้ง ข้าจะฟันทะลุวิญญาณของเจ้ามาดิเวน หยอกครับพี่ หยอกครับพี่พี่ไม่ต้องมาจริงจังกับผมขนาดนี้ก็ได้นะพี่นะผมหยอกเฉยๆ ก่อนเข้าไปดูในเกมนะครับทุกคนวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำรูนไอเทมพลังแฝงเพราะวิธีการเล่นของ Tachi ตาชัยใน patch ปัจจุบัน patch ที่ จี เอ็ม เนี่ยเพิ่งทำการ nerf ตัวละครตัวนี้ลงมานะครับเดี๋ยวเรามาดูว่ามันยังเล่นได้หรือเปล่านะครับแต่ก่อนไปดูเนี่ยฝากทุกคนนะครับกดติดตามกดไลค์กดสั่นกระดิ่งให้กันหน่อยนะครับถือว่าเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปนะครับไงก็ฝากกดให้กันด้วยนะทุกคนนะขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณครับโอเคมาอย่างแรกมาดูกันก่อนว่า Tachi เนี่ยโดน nerf อะไรบ้างนะครับผมขออนุญาตเปิดหน้าจอให้เห็นเลยแล้วกันนะครับว่า จี เอ็ม เขาเขียนไว้ไงบ้างนะครับอ่ะโอเคครับก็มาอยู่ในหน้า buff nerf ของ patch ปัจจุบันแล้วนะครับ patch นี้เนี่ยมันก็ buff ทาร่า nerf Tachi แล้วก็ nerf ตูเลนนะครับพูดง่ายๆ patch นี้ nerf สามทีครับไม่ใช่สามทีแบบสามรอบนะคือทีทาร่าที Tachi แล้วก็ทีตูเลนนะครับคือมึงมึง nerf แค่ตัวทีเหรอโอเคมานะครับตามความเห็นผู้พัฒนาครับเขาได้กล่าวไว้ว่าสกิล ulti ของ Tachi หรือว่าตาชัยของเราเนี่ยสร้างประสิทธิภาพนะครับสร้างประสบการณ์ที่ไม่ดีให้แก่ผู้เล่นจำนวนมากครับหรือว่ามันจังไรเกินไปนะ ulti ของมันเนี่ยมันไม่ตกเป็นเป้าหมายนะครับแล้วทำให้เขาเนี่ยสามารถหลีกเลี่ยงหลีกเลี่ยงอะไรล่ะหลีกเลี่ยงสกิลสำคัญของคู่ต่อสู้ได้นะครับรวมถึงโล่ที่มันเยอะมากๆและความเสียหายจริงเนี่ยทำให้มันเนี่ยสามารถที่จะสู้ต่อได้แม้จะเลือดเหลือนิดเดียวก็ตามนะครับเหมือนที่เราเห็นใน Pro League เนาะ Tachi ใกล้ตายปุ๊บกระโดด ulti สับหน้าตบ carry ตายหาหมดมันก็ดูเวอร์ไปนะเขาก็เลยได้ทำการแก้ไขเอฟเฟกต์ไม่ตกเป็นเป้าหมายครับผมอ่า ultimate เนี่ยเวลาใช้เอาง่ายๆนะตอนนี้ ultimate ของ Tachi เนี่ยจะโดนตีได้แล้วนะครับแต่ว่าปรับให้เหมาะสมขึ้นครับนี่ ulti ครับที่ปรับมาไม่ตกเป็นเป้าหมายขณะใช้ ulti จะถูกเปลี่ยนครับเป็นการสถานะแทนอ่าเวลา Tachi หรือว่าตาชัยเราใช้ ulti ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเนี่ยมันจะกันสถานะแทนครับทุกคนแล้วก็ลดความเสียหายที่ได้รับลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเอาจริงๆมันก็คล้ายๆกับเราเปิดสกิลหนึ่งคล้ายๆกันปะเออน่าจะคล้ายๆกันนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าสกิลหนึ่ง Tachi ตอนร่างดาบเซียนอ่ะมันลด damage ไปเท่าไหร่นะครับแต่สกิลหนึ่งมันตอนร่างดาบเซียนก็โดนความเสียหายเบาลงแล้วก็ไม่โดน ซี ซี เหมือนกันนะครับประมาณนี้แล้วก็เอ่อที่เพิ่มมาครับที่เพิ่มมาก็คือเราเนี่ยตกเป็นเป้าหมายแล้วโดนตีเป็นเป้าหมายแล้วนะครับโดน damage เบาลงกันสถานะเอ่อมีการสถานะ <coughs> แล้วก็มีโล่ครับเมื่อก่อนเวลาใช้ ulti ใช่ป่ะมันจะได้โล่สองเจ็ดห้าบวกเจ็ดสิบห้านะครับตอนนี้เนี่ยเป็นสามสองห้าบวกเจ็ดสิบห้าก็มากขึ้นแล้วก็จาก เอ ดี ที่บวกมา หนึ่งจุดเจ็ดห้า เนี่ยก็เป็น สอง จุดศูนย์ เอ ดี นะครับก็คือมากขึ้นถ้าเราออกไอเทมที่แบบพวกเขาเรียกว่าพวกเพิ่ม damage นะครับเกราะของ Tachi เนี่ยก็จะมากขึ้นกว่าเดิมไปอีกนะครับเพราะงั้นเนี่ย Tachi ก็ควรที่จะออกของ damage อย่างน้อยหนึ่งชิ้นนะครับอย่างกลางๆก็สองชิ้นก็ดีนะผมว่านะครับ <coughs> แล้วก็ปกติเนี่ย Tachi เวลาเราใช้ ulti ปุ๊บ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 ลงมาเนี่ยเราฟันศัตรูนะครับปุ๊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 บเนี่ยมันจะมีโล่เด้งด้วยนะครับสำหรับตรงนี้เนาะก็เมื่อก่อนเนี่ยโล่จะเด้งหกสิบ บวก สิบห้านะครับต่อเลเวลแล้วก็บวก ศูนย์จุดสองห้า เอ ดี ตอนนี้บวกเป็น หกสิบ เอ่อเหมือนเดิมนะครับแต่ข้างหลังเนี่ยบวก ศูนย์จุดสาม เอ ดี นะครับเพราะงั้นเนี่ย Tachi patch นี้ก็ผมมองว่ามันก็จะหลบ ulti อะไรพวกนี้เวลาเลือดน้อยๆเนี่ยก็จะทำ ulti แบบจังหวะปาฏิหาริย์ได้ยากขึ้นนะครับแต่ว่าในมุมมองของเกราะเนี่ยมันก็เพิ่มมามากขึ้นนิดนึงเหมือนกันนะครับก็ถือว่าเป็นการ nerf แต่ว่าผมมองว่าก็ยังเล่นได้อยู่ในบางเกมนะครับในเกมที่เราแบบไม่ได้เจอ True Damage ไม่ได้เจออะไรเยอะแยะเนี่ยผมมองว่ามันก็ยังโอเคอยู่นะครับแต่ว่าเกมที่เจอ True Damage แบบโป๊ะปะโป๊ะปะเปอร์เซ็นต์เลือดอะไรเงี้ยบางทีก็จะเล่นยากมากๆเนาะแต่ว่า ผมว่าก็ก็ยังได้อยู่ครับก็ยังได้อยู่อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันว่า Tachi ใน patch นี้เนี่ยเราออก rune ไอเทมพลังแฝงแล้วก็เล่นอะไรยังไงเนาะโอเคกลับไปดูหน้าเกมกันเลยดีกว่าครับผมไป <coughs> อ่าโอเคครับก็กลับมาสู่ในเกมนะครับก็ก่อนเข้าไปดู rune ไอเทมพลังแฝงนะทุกคนผมแนะนำอีกนิดนึงนะครับสำหรับการ combo Tachi เนาะก็อย่างที่รู้กันครับ Tachi เก็บ stack เนี่ยการเล่นของมันก็เก็บ stack ให้ครบสี่ stack ครับพอเก็บ stack ครบเสร็จปุ๊บมันจะเป็นร่างเซียนถูกป่ะซึ่งร่างเซียนของมันตีแต่ละครั้งเนี่ยเห็นป่ะมันจะเพิ่มเกราะนะครับตีแต่ละครั้งมันจะเพิ่มเกราะมันจะทำให้ skill หนึ่งแรงขึ้นแล้วก็เอ่อ skill สองลด cooldown ด้วยสำหรับ Tachi นะอันนี้คือความรู้เบื้องต้นของ Tachi เลยนะครับอ่ะเนี่ย สมมุติผมเก็บ stack นะครับจังหวะเก็บ stack เลือดเด้งใช่ไหมเลือดเด้งปึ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 ้งพอเก็บครบเสร็จปุ๊บตีมีเกราะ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 อ่ารู้สึกว่าไอ้ตรงเนี้ยนะครับที่เขาเพิ่มมาเนี่ยตรงเนี้ยนะครับถ้าเรามีของ damage เยอะๆเนี่ยเราก็จะได้เกราะเยอะมากขึ้นอะไรขึ้นด้วยประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ Tachi ulti โดน damage แล้วนะครับโดนป้อมตีแล้วอ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูอีกรอบนะ ulti นี่ครับโดนป้อมตีแล้วเห็นปะป้อมตีเราเข้าแล้วนะครับแต่ก็นั่นแหละครับมันก็อึดขึ้นนิดนึงครับก็ประมาณนี้นะสำหรับ combo Tachi ก็ไม่มีอะไรมากเก็บ stack ให้ครบนะครับเก็บ stack ให้ครบแล้วก็ถ้าอยากได้ damage แรงสุดนะสำหรับ Tachi นะครับจังหวะที่เราใช้ ulti เนี่ยเห็นปะมันจะเป็น damage ปกตินะครับมันจะเป็น damage ปกติแต่ว่าถ้าเราเก็บ stack จนครบอะทุกคนถ้าเราเก็บ stack จนครบอะการโจมตีของเราจะเป็น True Damage ถูกปะแล้ว ulti ของเราเนี่ยก็จะเป็น True Damage ด้วยนะครับอันนี้ก็สำหรับคนที่อยากทำ damage แรงๆก็พยายามนะพยายามเก็บ stack ให้เป็น True Damage ก่อนให้เป็น True Damage ก่อนแล้วค่อยเปิด ulti นะครับ damage มันจะได้แรงๆเนาะเนี่ยเนี่ยสมมุติเราอยู่ร่างเซียนแล้วเราเปิด ulti เนี่ยมันจะได้ True Damage แบบชัวร์ๆแล้วมันจะแบบทะลุเกราะทะลวงเกราะอะไรพวกนี้ประมาณนี้เลยนะครับก็ไม่ได้มีอะไรมากนะ Tachi เก็บ stack ครบตีครบสาม stack นะครับตีครบสาม stack เพื่อลด cooldown skill สองแล้วก็เพิ่มให้ skill หนึ่งแรงขึ้นนะครับแล้วตีตีตีเพิ่มเกราะด้วยเนี่ยลา ulti ปุ๊บแล้วก็ตีเพิ่มเกราะเพิ่มเกราะเพิ่มเกราะแล้วก็ชาร์จตีไปปุ้งปิ้งปุ้งปิ้งปุ้งปิ้งประมาณนี้แหละนะครับ Tachi สำหรับใครที่อยากรู้ลึกๆก็คลิปที่แล้วผมน่าจะอธิบายลึกกว่านะครับคลิปนี้ผมไม่น่าจะได้อธิบายอะไรลึกเพราะว่าเป็นคลิปรีวิวนะครับรีวิวว่าแผ่นนี้ยังเล่นได้ไหมก็เอามาจากใน stream ด้วยเนาะโอเคต่อไปไปดูในส่วนของ rune ไอเทมพลังแฝงเลยดีกว่านะครับวันนี้อาจจะไม่อธิบายเยอะนะครับ <coughs> ไป ในส่วนของไอเทมครับผมทุกคนก็ต้องบอกว่าตัวละครของ Tachi เนี่ยหลักๆที่ผมเอาไปเล่นเนี่ยผมจะเอาไปเล่นสองตำแหน่งนะแต่จริงๆมันเล่นได้สามตำแหน่งนะคือ offlane ผมว่าก็ไม่แย่แต่ผมมองว่าโรมมิ่งจะดูเล่นง่ายสุดแล้วก็ดีสุดแล้วก็ป่ามันก็ดูเล่นได้นะครับแต่ว่าผมว่าโรมมิ่งก็ดูดีสุดแต่ว่าเกมเนี้ยผมเล่นใน stream เนาะผมก็เลยเอาเข้าป่าไปนะครับสำหรับการเล่น Tachi นะครับหลักๆเลยอย่างที่บอกว่า Tachi ควรที่จะมีไอเทม damage นะครับควรที่จะมีไอเทม damage อย่างน้อยหนึ่งหรือสองชิ้นนะครับก็ดาบตัดเลือดเป็นไอเทมที่ผมคิดว่าควรจะมีกับ Tachi เกือบทุกตัวนะครับเพราะมันจะช่วยทำให้แบบ passive ของ Tachi เนี่ยตีแล้วดูดเลือดแรงขึ้นด้วยอะไรด้วยเนาะโอเคในส่วนไอเทมเนาะเปิดมาผมก็จะเป็นในส่วนของดาบฟาร์มเล็กนะครับแล้วก็ขึ้นขวานฟาร์มกลางแล้วก็เป็นรองเท้ากัน ซี ซี ในการเข้า fight ออก fight ง่ายขึ้นนะครับต่อมาสำหรับคนที่อยากเร่ง damage นะครับทำ damage ได้ลุย fight ได้แล้วฆ่าศัตรูได้ง่ายๆเนี่ยก็เป็น Curse of Death เลยก็ดีนะเพราะผมมองว่ามันบวก damage หนึ่งร้อยนะครับ passive ของ Tachi เนี่ยทุกๆหนึ่งร้อย damage ที่บวกมานะทุกคนทุกๆหนึ่งร้อย damage ที่บวกมาเนี่ยมันจะช่วยทำให้ตีแต่ละครั้งการเก็บเกจของมันเนี่ยเด้งเลือดนะครับดูดเลือดเลือดเด้งขึ้นมาอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะงั้นยิ่ง damage เยอะเนี่ยยิ่งเด้งเลือดเยอะแล้วก็อย่างที่เห็นไปข้างหน้านะ passive มันเวลาตี passive เกาะขึ้นเนี่ยยิ่ง damage เยอะเนี่ยมันก็ยิ่งตีได้เกาะเยอะขึ้นด้วยนะครับเพราะงั้นเนี่ยการที่เรามีไอเทม damage เยอะมันก็ดีอยู่แต่บางทีก็อย่าลืมของแท้งนะครับไม่งั้นเล่นไม่ได้เนาะสำหรับคนที่แบบคิดว่าเฮ้ยพี่ผมแบบยังไม่อยากออก damage ผมอยากถึกก่อนก็ได้ครับก็เป็นขวานเล็กนะครับรองเท้ากันซีซีแล้วขึ้นขวานใหญ่เลยมายืนอึดเลยก็ได้นะครับแบบเนี้ยเน้นอึดเน้นแท้งให้เพื่อนนะครับแล้วค่อยขึ้นเป็นดาบตัดเลือดหลังจากนั้นเนี่ยผมมองว่าถ้าเล่น Tachi ป่านะเอ่อจะออกดาบแดงอีกชิ้นมันก็ไม่ได้แย่ครับแต่ว่าบางทีมันอาจจะยืนไม่ได้นะครับในบางเกมดาบแดงออกชิ้นที่หกก็ได้นะครับชิ้นต่อไปก็ดูสถานการณ์ครับว่าทีมเขาเนี่ยเป็นตัวอะไรถ้าทีมเขาเป็นตัวกายภาพเยอะๆเนี่ยก็อาจจะออกเป็น Shield of Loss นะครับมาช่วยเพิ่มนะครับเขาเรียกว่าช่วยเพิ่มในส่วนของการกัน damage กายภาพแต่ว่าเกมเนี้ยผมถ้าจำไม่ผิดผมเจอเวทสองสยองขวัญนะครับก็เลยออกเป็นทรอยนะครับในชิ้นที่สี่ก็จะเพิ่มลด cooldown นะครับเพิ่มต้านเวทเพิ่มเลือดแล้วก็สกิลติดตัว fairy ก็จะมีโล่กันเวทขึ้นมาเวลาโดนสกิลเวทอะไรเนี้ยเลือดมันก็จะไม่ลดก็จะไปลดเกราะก่อนแล้วค่อยลดเลือดนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะทรอยเนี่ย มันต้านเวทสองร้อยเหมือนกับในส่วนของไกอา Standard แต่ว่าทรอยเนี่ยมันมีสกิลติดตัวสองอันครับสกิลที่สองเนี่ย Harmony เนี่ยนะครับได้รับเกราะเวทแปดถึงหนึ่งร้อยสิบสองหน่วยนะครับเพิ่มตามเลเวลเอาง่ายๆว่าถ้ามันเวลสิบห้าเนี่ยมันจะได้เกราะเวทมาอีกหนึ่งร้อยสิบสองหน่วยบวกกับเกราะเวทพื้นฐานเป็นสองร้อยหน่วยเนี่ยก็รวมเป็นประมาณสักสามร้อยสิบสองหน่วยก็จะเยอะนะครับก็กันเวทเยอะกว่าไกอา Standard เพราะงั้นเนี่ยสำหรับคนที่เจอเวทเยอะๆเนี่ยผมแนะนำว่าทรอยก็ดีสำหรับ Tachi เพราะมันลด cooldown ให้ด้วยนะครับสกิลหนึ่งสกิลสอง ulti ก็จะใช้ได้บ่อยขึ้นนั่นเองนะครับบวก buff ฟ้าก็ลด cooldown สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับชิ้นที่ห้าผมแนะนำว่าก็เป็น Shield of Loss แหละครับเน้นแทงเน้นแทงเข้า fight ยืนตบยืนตีล้วง carry อะไรประมาณนี้แล้วก็ชิ้นสุดท้ายอยากแรงก็อยากแรงก็เป็น Fairy Tooth นะครับหรือว่าอยากจะเป็นตายเกิดนะครับการตายการเกิดอะไรเงี้ยก็ออกมาเป็นเกาะเกิดก็ได้นะครับหรือว่าบางทีเขาเรียกว่าเจอพวกที่ไม่ใช่ True Damage เยอะอะไรเงี้ยนะครับก็เป็นในส่วนของ Rock Shield ก็ได้ทุกคน Rock Shield ก็จะทำให้เราเนี่ยอึดมากๆแล้วก็ตายยากสุดๆแบบโอ้โหยืนทั้งวันเลยแต่ว่าย้ำว่าถ้าเจอพวก True Damage เนี่ย Rock Shield ไม่น่าออกโคตรๆเลยนะครับก็ไปออกอย่างอื่นซะนะครับถ้าเจอ True Damage เนาะหรือว่าเกมนี้ครับเกมนี้เนี่ยผมเจอเวทเยอะผมแบบหมั่นไส้แม่งไม่อยากให้แม่งตีกูเข้าเลยนะครับก็ ออกเป็นไกอา Standard แล้วก็ทอยครับ คือแม่งโคตรกันเวทเลย คือถ้ามันไม่ออกในส่วนของ เอ่อ ไอเนี่ยนะครับ Staff of Nu เนี่ยยังไงก็ตีเราไม่เข้านะครับ ก็แล้วแต่นะครับสำหรับไอเทมของ Tachi ผมว่าหลักๆเนี่ยก็จะเป็นพวกกันเวท Shield of Loss แล้วก็ดาบตัดเลือดนะครับ นอกนั้นก็ฟรีสไตล์เลยนะครับ อยากจะออกเป็นดาบแดงก็ได้นะครับ อยากจะออกเป็นเกราะเกิดก็ได้ ล็อก shield ก็ได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วแต่นะครับสำหรับตัวละครของตัวนี้เนาะ ก็สำหรับคนที่ไม่ได้เล่นเป็นสายป่าง่ายๆครับ เอาขวานออกครับ เอาขวานออกแล้วก็เลือกไอเทมแท้งหรือว่าไอเทม damage ตามใจชอบของเราเลย มันก็จะเป็นประมาณนี้มันไม่ได้เล่นยากครับสำหรับตัวละครของ Tachi เนาะประมาณนี้นะครับในส่วนของเซตไอเทมไหนดู top serv สิ อืมเห็นปะ top serv ก็ไม่ได้ต่างกันเยอะครับ หลักๆมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ Shield of Loss เป็นทรอยนะครับในการมี damage นิดนึงอ่ะมี damage นิดนึงมีแท้งกายภาพนิดนึงมีแท้งเวทหน่อยนะครับก็จะเล่นได้สบายแล้วนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ออกตามสถานการณ์ไปนะครับว่าสถานการณ์ไหนเราออกอะไรได้นะครับก็ลองเลือกเลือกดูนะครับโอเคต่อมาพลังแฝงครับพลังแฝงเนี่ยผมก็จะใช้เป็นเอ้ยผมไม่ได้ใช้เซตนี้นี่หว่าพลังแฝงผมใช้เป็นอีกเซตนะครับ อืมถ้าจำไม่ผิดไอ้ไดป้อมเนี่ยใช้นะครับก็จะเป็นเอ่อไดป้อมครับ Tower Blessing ครับเมื่ออยู่ในระยะป้อมนะครับไม่ว่าจะเป็นป้อมไม่ว่าจะเป็นประวิตรเขาหรือประวิตรเราหรือป้อมเขาหรือป้อมเราเนี่ยเราจะได้รับนะครับความต้านทานสถานะมากขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือโดน stun โดน ซี ซี น้อยลงนะครับแล้วก็โดน damage เบาลงอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับทั้งป้อมเขาทั้งป้อมเราเลยนะครับไดป้อมเขาก็ได้ยืนในป้อมเราก็ถึกดีนะครับแล้วก็ต่อมาครับ Regrowth พลังแฝงที่ค่อนข้างที่จะเหมาะกับ Tachi ถามว่าทำไมเพราะว่าอันเนี้ยมันจะฟื้นฟูนะครับเอฟเฟกต์การฟื้นฟูและโล่จะเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ และหาก เอช พี เป้าหมายต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะทำให้เอฟเฟกต์เพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่หมายความว่า Tachi เนี่ยเวลาตีเนี่ยมันมีเก็บ stack ดูดเลือดแล้วเวลาเปิด stack ร่างเซียนเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าเด้งนะครับมันจะมีเขาเรียกว่าเด้งเกราะขึ้นมาอีกนะครับเด้งเกราะขึ้นมาอีกก็พลังแฝงเนี่ยจะช่วยทั้งแบบเวลาตีเลือดเด้งขึ้นนะครับแล้วก็เวลาตีเกราะเกราะก็จะเด้งมากขึ้นด้วยนะครับยังไงก็เหมาะสำหรับ Tachi สายแท้งอยู่แล้วนะครับผมว่าควรที่จะมีมากๆเลยนะแล้วก็ต่อมา Explosive Shield ครับยิ่งโดนตีบ่อยๆครบสี่ทิศปุ๊บก็ระเบิดตู้มนะครับเลือดเด้งประมาณนี้ก็เป็นพลังแฝงเอามายืนถึงนั่นแหละนะครับส่วนข้างล่างถ้าอยากเร่ง damage ก็เป็นเซตนี้ก็ได้นะครับก็จะเป็นรีเลือดนะครับเด้งเลือดหรือว่าจะเป็นแข็งก็ได้นะครับแล้วก็การ Slinger ในการเขาเรียกว่าเร่ง damage ไปนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมไม่ได้เล่นเป็นสายนั้นอย่างที่บอกว่าผมชอบ Tachi tank มากกว่านะส่วนตัวผมชอบ Tachi tank นะก็จะเป็นเล่นเป็นเซตนี้ครับ Devourer ฆ่าศัตรูตายเสร็จปุ๊บเด้งเลือดนะครับถ้าเป็นฮีโร่ปกติตัวอื่นเนี่ยก็จะเด้ง mana ด้วยแต่ตัวนี้ไม่มี mana ก็จะเด้งแค่เลือดนะครับ แล้วก็ต่อมาครับผมใช้เป็นอันนี้ครับ Bone Cutter หลายคนอาจจะบอกเอ้ยพี่ Tachi สกิล ulti มันก็กัน ซี ซี สกิลหนึ่งตอนชาร์จมันก็กัน ซี ซี มึงจะเอา Bone Cutter อีกทำไมนะครับคือผมไม่ค่อยชอบโดนขัดอะนะครับผมไม่ค่อยชอบโดนใครขัดสักเท่าไหร่ก็เลยเอา Bone Cutter มานะในการเขาเรียกว่ากันต้านสถานะได้มากขึ้นนะก็แบบได้ตีเก็บ stack แบบโดนขัดน้อยๆอะไรเงี้ยนะครับผมว่ามันก็เจ๋งดีสำหรับเซตนี้นะแต่สำหรับคนที่ไม่ชอบก็อย่างที่บอกนะครับว่าเล่นเป็นเซตนี้ก็ได้นะครับเนี่ยเล่นเป็นเซตนี้ก็ได้หรือว่าสำหรับคนที่ไม่อยากโดนขัดก็ Bone Cutter ก็ได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่นะครับว่าเราเนี่ยอยากจะเล่นแบบอะไรยังไงอะไรประมาณไหนนะครับก็ลองไปเลือกกันดูนะครับโอเคต่อมาครับสุดท้ายครับผม รูนผมก็ไม่ได้ใช้เป็นรูนนี้นะครับอันนี้ผมเล่นคนละ ไอ ดี นะครับคนละ ไอ ดี กันผมไม่ได้ใช้เป็นรูนนี้เอ่อเอารูนออกทั้งหมดไม่ต้องเนาะ รูนเนี่ยเลือกตรงนี้ก็ได้นะครับ เลือกตรงรูนสมรภูมิแล้วกันอะสมรภูมิ ทารอนเอาหน่อยอันนั้นชื่อเหรอวะ เออเดี๋ยวผมหารูนแป๊บหนึ่งนะรูนที่ผมใช้วันนี้ผมจะใช้เป็นเซตนี้ครับ Golden Body นะครับสิบเม็ดเอามาเนี่ยอย่างที่เห็นนะครับเพิ่มความเร็วในการโจมตีเพิ่มเลือดเพิ่มเกราะแล้วก็ Protect สิบเม็ดเหรอเอ๊ะแป๊บหนึ่งนะผมไม่ได้ใส่ Protect นี่ว่าเออผมใส่เป็น Golden Body สิบเม็ดครับเพิ่มเลือดเพิ่มเกราะเพิ่มพลังชีวิตเพิ่มความเร็วในการโจมตีนะครับแล้วก็ใส่เป็นสปิริตนะครับเอามาวิ่งเร็วๆนะครับคือถ้าจะใส่ Protect ก็ได้มันก็แทงดีแต่ว่าผมเอาเข้าป่าเนาะผมก็อยากจะวิ่งเร็วแล้วก็ตีเร็วนะครับจะได้แบบเก็บ stack ไวๆก็เลยเป็น Golden Body นะครับ Spirit นะครับเน้นแบบเลือดเด้งวิ่งเร็วตีเร็วนะครับแล้วก็ข้างหลังก็เป็น Prowess ในการทำให้ตัวเองถึกผมเนี่ยไม่ค่อยเน้น damage เยอะสำหรับตัวละครของ Tachi ผมต้องพูดตรงๆเนาะก็เลยเล่นเป็นเซตนี้ครับ Golden Body Spirit แล้วก็ Prowess นะครับประมาณนี้หรือว่าใครที่อยากตีแรงเขามี Assassinate ปะบางคนอยากจะตีแรงๆแบบก็เป็น Golden Body Assassinate Prowess ก็ได้หรือว่า Golden Body Assassinate Dragon Claw นะครับหรือว่าเนี่ยตามเซตตามเซตพวกนี้เลยก็ได้นะครับแต่บางทีดูดีๆนะครับบางคนเนี่ยเขาตั้งเซตหลอกไว้นะครับไม่ใช่เซตหยอนะเซตหลอกนะครับบางทีเนี่ยใส่เซตมั่วๆมาแล้วก็หลอกคนที่เซตตามเนี่ยมันก็มีนะครับเพราะงั้นเลือกอันเนี้ยอันเนี้ยก็เป็นสำหรับ Tachi เน้น damage อ่า Tachi เน้น damage นะครับก็จะเป็น rune Sword นะครับหรือว่า rune damage ล้วนนะครับเพราะ Tachi เนี่ยมันตีเป็น true damage นะถ้าเก็บ stack ครบนะครับก็เป็น damage แล้วก็ตรงนี้ Assassinate นะครับแล้วก็ Prowess อ่ะก็ลองเลือกดูนะครับว่าจะเล่นเป็นเซตไหนแต่ส่วนผมอ่ะผมเล่นเป็น Golden Body Spirit แล้วก็ Prowess นะครับบางคนเล่นเป็น Onslaught Assassinate Dragon Claw ก็มีแต่ผมไม่ไปขนาดนั้นนะผมอยากแบบแทงให้เพื่อนมากกว่านะครับประมาณนี้นะต่อมานะครับ Challenger Skill สุดท้ายแล้วก็ผมเอาเป็น Punish นะครับบางคนเอาเป็น Flicker ก็มีบางคนเอามาเป็น Weak ก็มีนะครับก็ลองไปเลือกดูนะครับว่าเราเนี่ยอยากจะใช้เป็นอันไหนนะครับ Weak ก็แนวยืนแทงให้เพื่อนเลยแหละผมมองว่า patch เนี้ยเอา Weak มาก็ไม่แย่นะเพราะมันคุกวงในแล้วก็ ulti เนี่ยมันค่อนข้างที่จะไม่ได้เป็นอมตะแล้วถูกไหมเราเอา Weak มาเนี่ยเปิด ulti ปุ๊บกด Weak ปั๊บก็น่าจะแทบจะโดนตีไม่เข้าแล้วครับเพราะว่ามันจะเป็นอมตะเลยเอาง่ายๆนะครับแบบโดนตีเบามากนะครับอ่าแล้วก็ Flicker ก็ ulti Flicker เข้าไปนะครับอ่า Punish ก็เน้นยืนป่าแท้งๆไปนะครับประมาณนี้นะครับก็ลองไปเลือกดูนะครับอยากเล่นแบบไหนอยากเล่น roam offlane หรือเล่นป่านะครับ rune ในเล่นพลังแฝงเซตเป็นแบบไหนก็ลองเลือกดูประมาณนี้นะไงก็ตามเนี่ยขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขกับการรับชมคลิปนะครับไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับผมทุกคนไป Tachi ตัวละครที่ผมเล่นแล้วอัตราชนะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ มาวิจัย Tachi ครับ สมเพศมาลุยฮะ เจโอ พี เมน Tachi ตั้งแต่สามขวบครับดูฮีโร่ทีมมันก่อนครับ ชิ้นที่สองออกเป็นอันนี้เลยแล้วกันไป กลัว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 
เสียงคลื่นทะเล เป็นดังบทเพลงของ
มันก็แค่ไม่มีอมตะนั่นแหละเฮ้ยแต่มันเพิ่มเกราะมาด้วยนะครับจังหวะ ulti น่ะ มันเพิ่มเกราะมาด้วยนี่เห็นเขาบอก อ่าโดน damage เบาลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอ้า ไอเชี่ยมันก็เหมือนตอนเปิดร่างเซียนนี่หว่า <laughs> เหมือนตอนเปิดร่างเซียนชาร์จนี่หว่า
ใบไม้ผลิ
แบบนี้กด weak แล้วกระโดดนี่ก็ถึกอยู่นะ เกมนี้ต้องพึ่ง damage จากแพนด้าไวโอคิกซี่ครับ ส่วนผมกับเบลดัมเป็นตัวแท้งครับ กระดึบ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 
เสียงคลื่นทะเล เป็นดังบทเพลง
กระดึบ โอเค เก็บ stack ครับตีครับตีซ้ายตีขวาตีหน้าตีหลังครับแล้วก็ชาร์จครับผมฟาดไปไม่ตายละเชี่ยตกใจ ตกใจคิดว่าไม่ตายสะดุ้งเลยนะ เมื่อกี้ใจสั่นเลยนะใจสั่นเพราะกาแฟหรือแกฟ้าฮะ ไปแล้ว บอดัมฝังไว้อยู่ฮะยังได้อยู่ฮะอันติพร้อมฮะโอ้บอดัม
Been defeated.
จะไม่ลืมเรื่องราวที่ผ่าน ดังคลื่นซัดหิน หมีก็จะซัดหน้าเธอเหมือนคลื่นแหละเรียบร้อยครับ โดนเวทบัฟครับแต่คนเข้ามาเวทเจ็บกว่าฮะ โอ้โหมันมีคำพูดนี้ด้วยเหรอวะอยู่นิ่งๆอย่างชอบ ตัดเลือดก็ต้องออกเจอมีหน้า ออกตัดเลือดเลยแล้วกันฮะ Tachi พูดมากเหมือนกันนะเนี่ย ผมคิดว่ามันพูดนิดเดียว นายเองนะก็เป็นได้นะคนพูดมากนะเป็นญาติแบบอินุสุเกะปะเนี่ย เก็บ stack แบบเซียนนะ เก็บ stack แบบเซียนกระเรียนนะ อ้าวกูโดดไปไหนอะ โช โช โชโช มาดิเซียนกระเรียน <laughs> เราสู้กับบีน่าได้เราก็ไม่ธรรมดานะเนี่ยเอปรับมาใหม่ ulti
จะถูกคลื่นกลืนกิน
ulti โดน damage อืมเล่นยากเล่นยาก ต้องเก็บ stack เป็นเล่นเป็นนิดนึงอะนะครับตาชัยเหมือนตู้เล่นเลย แผ่นนี้ปรับมาเหมือนต้อง ปรับมาให้เราเล่นเป็นนิดนึงอะ ไม่งั้นลำบากครับ อุ้ย โอ้แพนด้าเปียวซาเวอร์ ไม่ได้ด้วยเหรอเหลือจะเชื่อ พูดทั้งเกม ตัวมึงดูเงียบๆอะแต่มึงพูดไม่หยุดไอ้เชี่ยมึงเป็นสตรีมเมอร์ปะเนี่ย แต่โอเคฟ้าไหมฮะ เอาจริงผมก็ยังไม่ได้รู้สึกว่ามันอ่อนลงนะ โดน nerf ulti แต่จังหวะไม่โดนกดดันมากแหละก็เลยไม่อ่อนลงฮะ ผมอยากไปลองตูเลนต่อมากกว่านะผมรู้สึกว่าตูเลนมีอะไรให้แบบศึกษาเยอะเลยนะ ตาชัยก็มีครับแต่ตูเลนมีเยอะกว่าแค่นึง โอ่ง คลื่นพัดพามา ไม่ไหวกับมึงไล่เวน แม่งเอ้ยตอนแรกกะจะไม่ปลดผนึกดาบฟันวิญญาณเลย คุโรสกิ เจโอพี อืมตอนแรกกะจะไม่ปลดแล้วแต่แม่งแบบหนีอยู่นั่นแหละอ๋อเจ็บ
ยังไม่พร้อม
ดีนะมันไม่กระโดดเข้ามาต่อนะตายห่านะครับโดนโดดเข้ามาต่อเนี่ย เฮ้ยแต่ตูเลนแผ่นนี้นี่กระป๋องกระแป๋งกระละหลองตองแต่งอยู่นะ โอ้โหเพื่อนเพื่อนจ๋าเดินล่างจ้ะ นาคอสเหมือนจะมาด้วย
ผู้ที่เสียท่า
ดาบตัดเลือดเรียบร้อยเออเดี๋ยวร้องร้องเองเลยนะดาบตัดเลือด ซื้อได้แล้วครับ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ผมไม่ได้รู้สึกว่ามันแย่ลงนะ แต่ว่าคนที่เล่นบ่อยๆน่าจะรู้สึกว่ามันแย่ลงอยู่ฮะ โอ้ย ไม่ตายเนาะ เฉียดฉิวฉิวสยิวกิ้ว เดี๋ยวต้องออกกันเวทนะ น่าจะถึกแล้วตูเลนแผ่นนี้แพ้ตัดเอ้ยแพ้ทรอยแพ้ทรอยมากๆครับแผ่นนี้ แพ้ทรอยสุดๆครับเพราะตูเลน damage แจ๊ะเบาครับ เมื่อก่อนแจ๊ะทะลุโล่นะตอนนี้แจ๊ะแล้วโล่ถามทำไร ทำไรฟรี อืม แอะแอะ
โจมตี Dark Slayer
อยากใช้ ulti ใส่ creep เลยว่ะความช้าเหลือเกิน โอ้นาคอสแม่งรวยว่ะ ผมว่าแมงป่าที่แบบวิบวับไปไหนได้อะ ส่วนผมป่าติดเลนนะ
พร้อมแล้ว
อุ๊ย
รอก่อนกำลังไป
ไปแล้วเชียร์น่ากลัวสัตว์ น่ากลัวจัดมาหยุดข้าซี่
H P is low. Back to base.
อยากเล่นนะเล่นยากเหลือเกินนะโอ้ยเอลลอยฮะ อืม นาคอนมึงไม่เข้ามาใกล้หน่อยวะ ไม่เข้ามาใกล้กูหน่อยเหรอ อืมกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวผมต้องออกทรอยออกไอ้พวกกัน damage ก่อนนะ จะเล่นกับกูเหรอเพื่อน โอเคโอเคโอเค อาร์ตครับผม อาร์ตครับผมเรียบร้อย เดินล่างนะ อะไรวะเนี่ยอยากเล่นกับผมเหรอโอ้โหมันเล่นว่ะมันเล่นว่ะอุ้ยแรงจัดแรงจัดแรงไม่ไหวโอ้โหไม่ไหวครับ แรงเกินเชื่อแรงเกินแรงจริง แรงจริงแรงจัง โอ้โหสภาพจะตายห่ากันทุกคนแล้วเนี่ย โดนดาบปราบอสูรของผมเข้าไป ดาบพิฆาตอสูร เอาจริงผมว่าก็ไม่แย่นะแผ่นเนี้ยแต่ว่ามันก็มันก็แย่ตรงมันหลบ damage ไม่ได้ครับ ตอนรับ damage สุดๆแล้วจะแบบอมตะสวนอ่ะมันทำไม่ได้หรอกครับ จงโหยหวน หมั่นไส้แม่ง อันติผมเร็วไง ใช้มาเดี๋ยวก็มาอีกอะ ต้องแพนด้าแพ้นาคอสวะ ถ้าแพนด้าป่าไม่น่าแพ้ครับแต่แพนด้าเลนอาจจะแพ้อยู่
จะฟันทะลุวิญญาณของเจ้า
จะฟันทะลุวิญญาณของเจ้า วิ่ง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  วิ่ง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 ชาร์จครับผมโป้ง ข้าจะฟันทะลุวิญญาณของเจ้ามาดิเวน หยอกครับพี่ หยอกครับพี่พี่ไม่ต้องไปจริงจังกับผมขนาดนี้ก็ได้นะพี่นะผมหยอกเฉยๆ อืมโอเค ผมว่าก็ได้อยู่นะทุกคนนะไม่แย่นะ เกิดอะไรขึ้น เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นเปรียวซาจัด กันให้กันให้หอย ผู้ดาวอันติผมเร็วครับ กดแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็รีกลับมาแล้วครับ ถ้าจริงแต่ชัยแพทนี้ไม่แย่นะ เล่นมันดีนะ
ข้าคือดาบ
ทาจิใส่รูนไลถึกเลยครับถึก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  ตึ๊ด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  โอเคไปลุย เยี่ยม
มาหยุดข้าสิ
ดึบกระดึบ กระดึบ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 ชาร์จครับผม มีไฟแล้ว ชืบชาร์จไปหนึ่งทีฮะใครอยู่ข้างหลังฮะขอหาคนข้างหลังหน่อยจ้า คนข้างหลังคือใครจ้า ตูม เอโอพรีมาแล้วจ้าแจกความสดใสจ้าอุ้ยไม่ไหวโว้ยไม่ไหวโว้ยโอ้โหสดใสเกินไอ้เชี่ยเกมนี้ผมว่าผมก็ไม่แย่นะ การเข้าไปรับ damage เข้ารับออกรับออกรับออกเนี่ย ถ้าเจอตูเลนกับอีลูเมียแล้วตัว burst แม่งเป็นแบบลาวิวอะเราสู้ได้ครับ เรากระโดดเข้าไปซัดหน้าแป๊บเดียวมันก็น่าจะหลับแล้วครับ ผมว่ามันชนะตัวเวทนะตัวเวทนี่สู้อะไรมันไม่ค่อยได้วะโอ้ยโอ้
An enemy defeated. An enemy has been defeated. Ultimate.
ดีจ้า
Shut down. You have defeated an enemy. Enemy double kill.
ฉันสาดส่องอย่ามาเล่นกับหนูเลยค่ะพี่ขาพี่ขาอย่าเล่นกับหนูเลยพี่
ดาบตัดคลื่น
ดาบตัดคลื่นอ๋อไม่ใช่ตัดเลือดใช่ไหมผมคิดว่าดาบตัดเลือด ไปละ ยืนแท้งทั้งวันเนี่ย ยืนแท้งทั้งวันคืน โอ้เจ็บเหมือนกันนะเนี่ยทำไปเล่น มาดิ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 กูกลัวมึงที่ไหนล่ะไอ้เจ้าตูเลนแพทเนี้ยโคตรฮา ตูเลนแพทนี้นี่ตัวฮาเลยเนี่ย ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดยานทู่ยานสู้ทาจิได้เปล่าครับเออทาจิเอาอะไรไปสู้ยานครับไอ้เชี่ยยานมันตัวก๊อตหนึ่งหนึ่งเลยนะ ผมก็แค่ยืนรับ damage ได้ทีมได้แค่นั้นแหละครับ สวยฮะโอ้โห ศูนย์สลายหายไปซะ ทำ wave creep ก็พอตอนนี้
ย่า
Oh no!
เฮ้ยเชื่อเลยนะ เชื่อเลยนะเกินไอเวนเกินปุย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  เกินปุยมุริ
จงโหยหวน
นาคอส บ้าจัด นาคอสแม่งคลั่งจัด
ดังสายน้ำในฤดูใบไม้ผลิ ที่แสงจันทร์สาดส่องเข้ามา
ลาวิวยังอยู่ ผมกดตีไปด้วยนะเมื่อกี้เห็นมันวิ่งเข้ามากูกดตีด้วย สู้ชีวิต
Your tower has been destroyed.
เขาไม่งัดเหรอ
Your tower has been destroyed.
ดันไหมฮะ บีบไปฮะบีบยังไงก็ตูดแตกครับ Tachi บีบ carry บอกเลยขึ้นจันพัดพาสาดส่องจุกรูจุกรูโอ้โหโอ้โหโอ้โห อันด้าเอ้ยลูก เที่ยวซ่าเกินลูก อ้าวไม่ติดอ่ะ อยากจะเล่นนะเก็บ stack เล่นแล้วก็ไปปาดหน้าปาดหน้าเค้กปาดหน้าเค้ก กระดึบ กระดึบ เอ้าไม่ติด stack เฉยไม่ค่อยได้เล่น Tachi นะ มึงเปรี้ยวอะไรก่อนป้าเปรี้ยวอะไรก่อนป้าเปรี้ยวอะไรป้าเปรี้ยวอะไรป้าเปรี้ยวอะไร กูบีบยับนะกองหลังเนี่ย เรียบร้อย เกาะเชี่ยอะไรเนี่ยมาแล้วจ้ามาแล้วเว้ยมาแล้ววะ ชาร์จครับผมเรียบร้อยครับตาชัยฮะ ลุงชัยตัวตุ่ม ไม่ไหวว่ะเชี่ยตอนนี้ไม่ไหวว่ะเกินไปหน่อยเรียบร้อยครับ ตึ๊ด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  ตาชัย super tank tanker of the day เฮ้ยปรับใหม่มาเท่อยู่นะมันยืน act เฉยมันคิดว่าผมไม่เข้ามันไง จี จี ครับอันนี้ก็ตาชัย patch ใหม่นะ อันนี้ตาชัย patch ใหม่ nerf มาแล้วนะครับ nerf มาแล้ว ulti ก็โดนตีแล้วครับ ulti โดนตีแล้วแต่ว่ามันก็โดน damage เบาลงนะครับ ulti มันเหมือนกับเราใช้ skill หนึ่งชาร์จแล้วก็ฟันไป นะครับผมว่ามันก็ อืมมันก็อ่อนลงแหละนะครับมันก็อ่อนลงแหละแต่ก็เล่นได้อยู่นะไม่ได้กากขนาดนั้นนะครับแต่ก็กากลง <laughs> เล่นได้บางเกมอ่ะใช้คำนี้แล้วกันเล่นได้บางเกมในเกมที่เจอ true damage หนักๆน่าจะยืนยากครับ
เสียงของผู้วายชน